วันนี้ก็วันที่ 2 มกราคม 2566 นะคะ ขึ้นศักราชใหม่เนาะ ก็วันนี้ไปทำงานแต่ว่าแวะมาไหว้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางไหว้บ้าน ไหว้แม่ย่านาง รถนะคะ ทั้ง 3 คัน บ้านนี้เป็น Black Zone นะ <laughs> สีดำทั้งบ้านเลยนะคะ ก็มี 250 RR นะคะ มี PCX อันนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินออกดำ แล้วก็มีรูปหล่อนะคะ กระบะที่ขี่ไปทำงานทุกวัน อันนี้ของไหว้ก็จะมีดอกไม้ แอปเปิ้ล ขนมหวานนะคะ หมากพลู นี่ตรงนี้ แล้วก็มีเหล้าขาวเนาะ มีไก่ต้ม แล้วก็อันนี้ก็จุดธูปนะคะ แล้วก็มีธูปที่แบบเป็นธูปมงคล เดี๋ยวรอดูเลขเนาะ ก็ขอให้ปีนี้และปีต่อๆไป มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต สาธุ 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 สาธุ
เริ่มทำการไหว้ลูกๆก็มาเป็นกำลังใจนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ มีเป็นแบบเกือบ 20 ตัวเลย ก็เป็นหมาบ้านนะคะ เก็บมาเลี้ยงบ้าง แล้วเขาก็ออกลูกออกหลานกัน ตัวนี้นะคะชื่อแฮเรียน เขาจะมีปัญหาตั้งแต่เด็กๆ น่าจะโดนตีนะคะ ก็นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน พาไปหาหมอ เขาก็มีปัญหาทางสมองมาตลอดนะคะ แล้วก็จะชอบมีอาการชัก ช่วงนี้ไม่สบายนะคะ ก็วันนี้ตอนเช้าก็เพิ่งชักไป น้องก็เลยแบบเหมือนทรงตัวไม่ค่อยได้เนาะ น้องก็มาร่วมไหว้ด้วยนะคะ วันนี้เราไหว้ของเราทุกปีนะคะ ไหว้บ้าน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ไหว้แม่ย่านางรถนะคะ อันนี้ก็ปีนี้ไหว้วันที่ 2 วันนี้ไปทำงานเนาะอย่างที่บอก ก็แอบๆมานะคะ แวบมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ มาไหว้เอาสิริมงคลเข้าบ้าน แล้วก็เข้ายานพาหนะที่พาเราแบบก้าวข้ามผ่านในทุกๆปีในแต่ละปีนะคะ ขอให้เกิดสิริมงคลกับชีวิต สองตัวนี้จะได้อยู่นะคะ เพราะว่าสองตัวนี้ไม่ค่อยซน แฮเรียนไม่สบายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแอบมาข้างหลัง ตัวนี้ก็เป็นแบบน้องเล็กสุดนะคะ ไม่สบายเหมือนกัน ก็จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็แอบอยู่ข้างหลังคุณแม่ คุณแม่ยังไม่เห็นเลย อันนี้ไหว้เสร็จละ ขอพรเสร็จเรียบร้อยละ ก็จุดธูปกันหน่อยนะคะ จริงๆก็แทบจะไม่ได้ฟังตอนแฟนพาไหว้เลยนะคะ ก็มัวแต่แบบคุยกับแฮเรียนอยู่เนาะ แต่ว่าเอานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงให้สิริมงคลกับชีวิตแหละ นี่เอาเลขดีๆมาฝากนะคะ ก็
หมานๆกันทุกคนนะคะ สาธุ